วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการประชุมใหญ่ของสหประชาชาติ หรือที่หลายคนเรียกกันสั้นๆว่า UNGA ครั้งที่ แปดสิบ ปกติแล้วนะครับ เวลาเราได้ยินคำว่า UN ประชุมใหญ่ หลายคนอาจจะคิดว่าก็เหมือนทุกปีใช่ไหม ผู้นำขึ้นไปพูดสวยๆ ใช้คำหรูๆ เรื่องสันติภาพ เรื่องการพัฒนา เรื่องความร่วมมือ แล้วก็แยกย้ายกันกลับประเทศ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก แต่ปีนี้มันไม่เหมือนเดิมครับ เพราะโลกเรากำลังเผชิญวิกฤตหลายด้านพร้อมกันเลย สงครามที่ยังไม่จบ ทั้งยูเครนรัสเซีย และกาซาอิสราเอล ที่กำลังเดือดที่สุดในรอบหลายปี โลกร้อนที่สร้างภัยธรรมชาติตามมาแบบไม่หยุด ทั้งน้ำท่วม ภัยแล้ง พายุรุนแรง และ AI เทคโนโลยีใหม่ที่ทั้งโลกกำลังถกกันว่า จะเป็นโอกาสหรือจะกลายเป็นภัยคุกคามครั้งใหม่ มันเลยทำให้การประชุม UN ครั้งนี้ ถูกมองว่าเป็นเหมือนเวทีตัดสินอนาคตของโลก ว่าจะเดินไปทางไหน ผมเองก็ติดตามเวทีนี้มาหลายปีนะครับ ต้องบอกตรงๆว่าส่วนใหญ่จะเป็นคำพูดที่ฟังแล้วสวยหรู แต่พอจบงานเราก็ยังเห็นสงครามต่อ โลกร้อนต่อ ปัญหาเดิมๆไม่ได้หายไป แต่ปีนี้ผมรู้สึกว่ามันต่างจริง ๆ เพราะแรงกดดันจากหลายด้านมันถาโถมเข้ามาในเวลาเดียวกัน วันนี้ผมเลยอยากชวนทุกคนมานั่งคุยกันยาวๆว่า เกิดอะไรขึ้นบนเวที UN แปดสิบ ผู้นำโลกพูดอะไรกันบ้าง มีประเด็นร้อนอะไรบ้าง และที่สำคัญมันจะส่งผลต่อชีวิตเราอย่างไร ไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองไกลตัวนะครับ แต่มันกระทบถึงเรื่องอาหารที่เรากิน อากาศที่เราหายใจ และอนาคตของลูกหลานเราเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าอยากเข้าใจว่าตอนนี้โลกกำลังไปทางไหน บอกเลยว่าห้ามพลาดครับ เอาละครับ ถ้าเราจะพูดถึง UNGA แปดสิบ สิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยก็คือสงคราม เพราะปีนี้มันไม่ได้มีสงครามเดียวครับ แต่มันมีหลายสมรภูมิที่เดือดพร้อมกัน เริ่มจากยูเครนก่อนเลย ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เดินทางมาด้วยตัวเอง แล้วขึ้นเวทีด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าวมาก เขาพูดชัดเลยว่ายูเครนกำลังสู้แทนทั้งโลก เพื่อหยุดรัสเซียไม่ให้กลายเป็นภัยคุกคามใหญ่ในอนาคต เขาใช้เวทีนี้กดดันให้ชาติตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐและยุโรป ต้องส่งความช่วยเหลือเพิ่มเติม ทั้งเงิน อาวุธ และแรงสนับสนุนทางการทูต เพราะถ้าโลกปล่อยให้รัสเซียชนะ เซเลนสกี้บอกว่า นี่จะเป็นการส่งสัญญาณให้เผด็จการทั่วโลก กล้าบุกประเทศเพื่อนบ้าน แต่ก็มีเสียงกระแสโต้กลับนะครับ หลายประเทศ โดยเฉพาะโลกใต้ มองว่ายูเครนได้การสนับสนุนเยอะแล้ว ในขณะที่สงครามในซูดานหรือกาซากลับถูกเพิกเฉย อีกเวทีที่เดือดไม่แพ้กันคือกาซา ประธานาธิบดีมะห์มุดอับบาสของปาเลสไตน์ไม่สามารถเดินทางมาได้ เพราะสหรัฐไม่ออกวีซ่าให้ เลยต้องส่งสารผ่านวิดีโอแทน ซึ่งก็ทำให้บรรยากาศในห้องประชุมร้อนแรงขึ้นไปอีก อับบาสเน้นย้ำว่าโลกต้องยอมรับรัฐปาเลสไตน์และหยุดอิสราเอลที่ใช้อาวุธโจมตีพลเรือน เขาเรียกตรงๆเลยว่าเป็นสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ฝั่งอิสราเอลเองก็ไม่ยอมครับ ผู้แทนขึ้นตอบโต้ทันที บอกว่าการโจมตีทั้งหมดเป็นเพราะฮามาสใช้กาซาเป็นฐานก่อการร้าย และถ้าโลกไปสนับสนุนให้ปาเลสไตน์ได้รัฐ ก็เหมือนการให้รางวัลแก่การก่อการร้าย นี่แหละครับ คือสงครามการพูดใน UN แต่ข้างนอกกาซาผู้คนกำลังอดอยาก ขาดน้ำ ขาดยา ขาดที่พักอาศัยจริง ๆ อีกจุดที่หลายคนอาจไม่ค่อยตามข่าว แต่ก็ถูกหยิบยกขึ้นมาคือซูดาน สงครามกลางเมืองที่ลากยาวมาปีกว่าๆแล้วฆ่าชีวิตคนไปหลายหมื่น และทำให้ผู้ลี้ภัยทะลุหลักล้าน แต่กลับไม่ได้รับความสนใจมากเท่ายูเครนหรือกาซา หลายประเทศในแอฟริกาจึงออกมาพูดเสียงดังขึ้นใน UN ครั้งนี้ว่า ชีวิตคนในซูดานก็มีค่าเท่ากับคนในยูเครนหรือกาซา ส่วนตัวผมฟังแล้วรู้สึกว่าเวที UN ตอนนี้มันไม่ใช่เวทีแก้ปัญหาสงครามจริง ๆ แล้วนะครับ แต่มันกลายเป็นสังเวียนประณามกันมากกว่า ยูเครนประณามรัสเซีย รัสเซียก็ไม่แคร์ ปาเลสไตน์ประณามอิสราเอล อิสราเอลสวนกลับทันที ประเทศเล็ก ๆ พยายามร้องขอให้โลกสนใจสงครามของพวกเขา แต่ก็ถูกเสียงของมหาอำนาจกลบ ผมตามเวที UN มาหลายปี มันสะท้อนชัดเลยว่า สงครามแต่ละที่ไม่ได้รับน้ำหนักเท่ากัน สงครามที่เกี่ยวกับมหาอำนาจ ได้พื้นที่สื่อ ได้ความช่วยเหลือ สงครามที่อยู่ในโลกโลกใต้ มักถูกลืม แล้วคำถามที่ผมอยากโยนให้ทุกคนคิดคือ ถ้า UN ยังแก้สงครามใหญ่ ๆ ไม่ได้ แล้วเราจะยังคาดหวังอะไรมันได้อีกไหม
โอเคครับ จากสงครามมาที่อีกเวทีใหญ่ที่เดือดไม่แพ้กันก็คือเรื่องโลกร้อน ปีนี้สิ่งที่น่าสนใจคือนอกจากการประชุม UNGA แล้ว ที่นิวยอร์กยังมีการจัด Climate Week สองพันยี่สิบห้า ขึ้นพร้อมกันด้วย และบอกเลยครับ มันเป็น Climate Week ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา มีงานย่อยๆ มากกว่าพันงาน ทั้งภาคธุรกิจ มูลนิธิ องค์กร เอ็น จี โอ ต่างก็เข้ามาร่วมหมด แต่สิ่งที่น่าขมวดคิ้วก็คือ ฝั่งรัฐบาลสหรัฐ ภายใต้ประธานาธิบดีทรัมป์กลับเดินคนละทางกับกระแสโลก เขาตัดงบสิ่งแวดล้อม ลดการสนับสนุนพลังงานสะอาด และยังพูดโจมตีว่าหลายโครงการเป็นเกมการเมืองเพื่อทำลายเศรษฐกิจสหรัฐ เหมือนโลกตอนนี้กำลังแตกออกเป็นสองฝั่งชัดเจนเลยครับ ฝั่งหนึ่งคือประเทศและองค์กรที่เชื่อว่าโลกร้อนเป็นภัยจริง ต้องลงมือแก้ไขด่วน อีกฝั่งคือคนที่มองว่ามันถูกทำให้ใหญ่เกินจริง ใช้เป็นข้ออ้างบีบการค้า การเมือง และการแข่งขันทางเศรษฐกิจ แต่ในขณะที่ผู้นำถกเถียงกัน โลกข้างนอกมันไม่ได้รอครับ ปีนี้เรามีทั้งน้ำท่วมใหญ่ พายุรุนแรง ภัยแล้งในหลายประเทศ รวมทั้งบ้านเราในเอเชียเองก็เจอฝนแปรปรวนหนักบ้าง แห้งบ้าง บางที่น้ำแล้ง บางที่น้ำท่วม ตรงนี้ผมอยากแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวหน่อย ผมจำได้เลยตอนน้ำท่วมใหญ่ในไทยปี สองห้าห้าสี่ หลายคนบ้านจม รถหาย ธุรกิจพัง แบบใช้เวลาหลายปีถึงจะฟื้นกลับมา และนี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าโลกร้อนมีส่วนทำให้ความรุนแรงของภัยธรรมชาติมันหนักขึ้น ถ้าเราคิดว่าโลกร้อนเป็นแค่ทฤษฎี มันคงไกลตัว แต่จริง ๆ มันกระทบชีวิตเราทุกวัน ทั้งค่าไฟ ค่าอาหาร แม้แต่สุขภาพของเราเอง ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเวทีอย่าง UNGA หรือ Climate Week นี่แหละครับ มันเป็นโอกาสสำคัญที่โลกจะได้กำหนดกติกาใหญ่ ๆ ร่วมกัน แต่ปัญหาคือเวลาเข้าเรื่องผลประโยชน์จริง ๆ ทุกประเทศก็เริ่มหวงผลประโยชน์ของตัวเอง ประเทศที่รวยจากน้ำมันก็ยังอยากขายน้ำมันต่อ ประเทศที่อุตสาหกรรมใหญ่พึ่งพาพลังงานฟอสซิล ก็ไม่อยากเสียเปรียบทางเศรษฐกิจ ส่วนประเทศที่เป็นผู้เสียหายจริง ๆ จากโลกร้อน เช่น หมู่เกาะเล็ก ๆ ที่น้ำทะเลจะท่วม ก็ตะโกนร้องขอ แต่กลับไม่มีพลังมากพอจะเปลี่ยนเกม มันเลยทำให้ผมตั้งคำถามนะครับว่า เราจะรอให้ UN หรือผู้นำโลกลงมือแก้จริงๆไหม หรือจริง ๆ แล้วการแก้โลกร้อนต้องเริ่มจากพวกเราเอง
อีกประเด็นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ครับ ปีนี้ถือเป็นครั้งแรกที่ เอ ไอ ถูกหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นใหญ่ บนเวที UNGA อย่างจริงจัง ผู้นำหลายประเทศพูดเหมือนกันว่า เอ ไอ นี่แหละคือโอกาสและความเสี่ยงพร้อมกัน ถ้ามองด้านบวก เอ ไอ สามารถช่วยมนุษย์ได้มหาศาล ในการแพทย์ใช้ช่วยวินิจฉัยโรคได้เร็วกว่า ลดความผิดพลาด ในการศึกษา เด็กที่อยู่ชนบทก็สามารถเข้าถึงความรู้เหมือนกับเด็กในเมือง ในเศรษฐกิจช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุนการผลิตทำให้ประเทศเล็กๆ แข่งได้มากขึ้น มันเป็นเหมือนเครื่องมือพลิกเกมที่ถ้าใช้ถูกทาง จะยกระดับโลกทั้งใบได้เลย แต่ขณะเดียวกันก็มีความกังวลมหาศาล การใช้ เอ ไอ ในสงคราม เช่น โดรน เอ ไอ หรืออาวุธอัตโนมัติที่ยิงได้เองโดยไม่ต้องมีมนุษย์ควบคุม การใช้ Deepfake หรือข้อมูลปลอม ปั่นการเมือง ปั่นตลาดหุ้น หรือสร้างความเกลียดชัง เรื่องแรงงานหลายคนกลัวว่าอีก ห้าถึงสิบ ปี งานจำนวนมหาศาลจะถูกแทนที่โดย เอ ไอ ที่เวที UN มีการเปรียบเทียบว่า เอ ไอ อาจจะเปลี่ยนโลกเหมือนกับการค้นพบไฟฟ้า แต่ก็เสี่ยงพังโลกเหมือนกับนิวเคลียร์เลยทีเดียวครับ ปีนี้ยังมีการเปิดตัว เอ ไอ Governance Forum ภายใน UN ด้วย เป้าหมายคือการสร้างกติกาสากลให้ เอ ไอ ถูกใช้ในทางที่ปลอดภัย ไม่ใช่ว่าแต่ละประเทศพัฒนาแข่งกัน แล้ววันหนึ่งมันหลุดมือ แต่ปัญหาที่เห็นชัดเลยคือ แต่ละประเทศมอง เอ ไอ เป็นเรื่องความมั่นคงของตัวเองไม่ใช่เรื่องที่อยากแบ่งปันง่ายๆ เหมือนเรากำลังแข่งวิ่งว่าใครจะเป็นเจ้าโลกด้าน เอ ไอ ก่อน ส่วนตัวผมรู้สึกว่าการที่ เอ ไอ ถูกพูดในเวที UNGA เป็นสัญญาณดี เพราะอย่างน้อยผู้นำโลกก็เริ่มตระหนักว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ <coughs> แต่ก็อดกังวลไม่ได้ครับว่า เราจะทันมันจริงๆไหม เพราะ เอ ไอ พัฒนาเร็วมาก เร็วกว่ากฎหมาย เร็วกว่ากติกา และเร็วกว่าความเข้าใจของสังคมทั่วไปด้วยซ้ำ ผมเองใช้ เอ ไอ ทุกวันมันช่วยได้เยอะมาก แต่บางครั้งก็นึกขนลุกเหมือนกัน ว่าถ้าวันหนึ่ง เอ ไอ คิดเองตัดสินใจเองแล้วคนควบคุมไม่ทัน โลกจะไปถึงจุดนั้นเร็วกว่าที่เราคิดหรือเปล่า
ต่อจาก เอ ไอ เราต้องพูดถึงอีกเรื่องที่เป็นประเด็นเดือดบนเวที UNGA ครั้งนี้ นั่นก็คือการทูตที่แตกหัก หรือ Diplomacy Breakdown ปีนี้หลายประเทศขึ้นเวทีพร้อมความกดดันมหาศาล แต่สิ่งที่เห็นชัดคือความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจ เราต้องยอมรับว่า UN ถูกวิจารณ์หนักว่ามันเหมือนเวทีที่มีเสียงดังที่สุด แต่ไม่มีเขี้ยวเล็บ ยกตัวอย่างเช่น มติหยุดยิงในกาซาถูกสหรัฐใช้วีโต้ รัสเซียเองก็ใช้สิทธิยับยั้งหลายครั้งในเรื่องยูเครน จีนก็มีมติบางข้อที่โยงกับไต้หวันหรือสิทธิมนุษยชน ผลคือ เวที UN พูดถึงเรื่องสันติภาพ แต่การตัดสินใจจริง ๆ มักถูกบล็อกด้วยผลประโยชน์ของมหาอำนาจ ประเทศเล็กๆ ในแอฟริกา เอเชีย และละตินอเมริกา พยายามพูดเรื่องสงคราม ความอดอยาก และสิทธิมนุษยชน พวกเขาบอกว่าชีวิตเราก็มีค่าเหมือนประเทศใหญ่ แต่เสียงพวกเขามักถูกกลบด้วยสงครามคำพูด ระหว่างสหรัฐ รัสเซีย จีน นี่คือสิ่งที่สะท้อนชัดว่า UN เป็นเวทีโชว์พลังของผู้ใหญ่ มากกว่าจะเป็นเวทีแก้ปัญหาโลก ผมมองว่า UN กำลังเผชิญกับวิกฤตอำนาจหลายขั้ว หรือ Multipolar World ประเทศเล็กๆ เริ่มรวมตัวกัน ตั้งแนวร่วมกดดันมหาอำนาจ แต่ขณะเดียวกัน มหาอำนาจก็พยายามใช้วีโต้และอิทธิพลทางเศรษฐกิจ เพื่อคุมเกมทำให้การตัดสินใจใหญ่ ๆ ล่าช้าหรือกลายเป็นแค่คำพูดสวยๆ ผมคิดว่า UN ยังจำเป็นอยู่ครับ แต่ถ้าไม่ปรับตัว โลกอาจไม่รอ เวที UN จะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์การทูต มีประวัติศาสตร์ สัญลักษณ์ แต่แก้ปัญหาโลกจริง ๆ ไม่ทัน
ประเทศเล็กๆ และ เอ็น จี โอ จะเริ่มสร้างเครือข่ายของตัวเอง แทนที่จะรอมหาอำนาจ สำหรับคนดูแบบเรา สิ่งที่เห็นคือ การเมืองโลกซับซ้อน และ UN ไม่ใช่เครื่องมือแก้ปัญหาอย่างเดียว แต่เป็นสนามประลองอำนาจ หลังจากเราเห็นสงคราม โลกร้อน เอ ไอ และการทูตที่แตกหักแล้ว ก็ถึงเวลามองไปข้างหน้า อนาคต โลกหลัง UNGA ครั้งที่ แปดสิบ สิ่งที่ชัดเจนมากคือ โลกตอนนี้ไม่ได้เป็นโลกขั้วเดียวอีกต่อไป ไม่ใช่ว่าสหรัฐพูดแล้วทุกประเทศต้องเชื่อ รัสเซีย จีน อินเดียกำลังสร้างแนวร่วมของตัวเอง ประเทศเล็กๆ ก็เริ่มรวมกลุ่มกันเป็นเสียงร่วม ผลคือการตัดสินใจระดับโลกไม่ง่ายเหมือนเดิม หลายคนอาจถามว่า แบบนี้ UN จะยังทำงานได้ไหม ผมมองว่าได้ครับ แต่ต้องปรับตัวให้ทันโลกหลายขั้ว ไม่ใช่ใช้กติกาเดิมจากยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศเล็กๆ เริ่มมีบทบาทมากขึ้น การรวมกลุ่มของประเทศ Global South กดดันเรื่องสิ่งแวดล้อม สิทธิมนุษยชน และสงคราม เอ ไอ และเทคโนโลยีเป็นตัวแปรใหม่ เอ ไอ อาจกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมทางเศรษฐกิจและการเมือง ใครควบคุม เอ ไอ ได้มีอำนาจสูง ความร่วมมือด้านสภาพภูมิอากาศจะไม่ง่าย บางประเทศร่ำรวย บางแห่งอาจผลักภาระไปให้ประเทศยากจน แต่ เอ็น จี โอ และภาคธุรกิจจะเข้ามาช่วยสร้างสมดุล ส่วนตัวผมคิดว่า UN จะไม่ตายครับ แต่มันต้องเปลี่ยนตัวเองให้ทันโลกใหม่ ไม่ใช่แค่เป็นเวทีประณามหรือโชว์ speech แต่ต้องเป็นแพลตฟอร์มที่ทุกประเทศสามารถเจรจา แก้ปัญหา และสร้างกติการ่วม โลกหลัง UNGA แปดสิบ จะเป็นโลกที่ซับซ้อนกว่าเดิม การเมืองหลายขั้ว ความขัดแย้งด้านทรัพยากร ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ถาโถม และเทคโนโลยีที่ก้าวเร็ว และในอนาคต ผู้นำโลกอาจไม่ได้ตัดสินอนาคตเพียงลำพัง แต่เราในฐานะประชาชนก็ต้องมีบทบาทมากขึ้น เพราะสุดท้ายผลของสงคราม โลกร้อน และ เอ ไอ มันกระทบถึงชีวิตเราโดยตรง
โอเคครับ ตอนนี้เราผ่านทั้งสงคราม โลกร้อน เอ ไอ และการทูตที่แตกหักมาด้วยกันแล้ว สรุปสั้นๆก็คือ UN ครั้งที่ แปดสิบ ไม่ใช่แค่การประชุมธรรมดาอีกต่อไป เราเห็นว่าผู้นำโลกพูดเรื่องสงคราม แต่การตัดสินใจจริง ๆ มักติดขัดด้วยอำนาจของมหาอำนาจ เราเห็นว่าผู้นำโลกพูดถึงโลกร้อน แต่บางประเทศยังสวนกระแสทำให้การแก้ไขปัญหาล่าช้า
เราเห็นว่าผู้นำโลกพูดถึง A I แต่ยังไม่มีข้อตกลงที่แข็งแรงพอ จะทำให้โลกต้องเผชิญทั้งโอกาสและความเสี่ยงไปพร้อมกัน สำหรับผมแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่ U N หรือผู้นำโลกเพียงอย่างเดียว แต่โลกหลัง UN แปดสิบ คือ โลกที่ทุกคนต้องตระหนักบทบาทตัวเอง เราอาจไม่ได้มีอำนาจยับยั้งเวโต้ แต่เราสามารถติดตามข่าว ตัดสินใจ และกดดันให้ผู้นำรับผิดชอบ เราอาจไม่สามารถหยุดสงครามด้วยตัวเอง แต่สามารถสนับสนุนความยุติธรรม ช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อน เราอาจไม่สามารถหยุด A I หรือโลกร้อนได้เอง แต่สามารถปรับวิถีชีวิตของตัวเอง ให้มีส่วนร่วมกับโลกได้มากขึ้น ก่อนจบผมอยากถามทุกคนครับ คุณคิดว่า U N ยังช่วยโลกได้จริงไหม หรือมันหมดความหมายไปแล้ว และเราจะมีส่วนร่วมกับโลกยุคใหม่ได้อย่างไร ฝากกดไลค์แชร์ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อด้วยนะครับ ลองคิดดูนะครับ เพราะคำตอบของแต่ละคนอาจเป็นกุญแจสำคัญสำหรับโลกในอนาคต